เฮ้ย หนู พวงมาลัยพวงจักบาทเนาะเนี่ย
20 บาทค่ะคุณนายค่ะ
20 บาทเนาะ แล้วพวงนี้ละหนูคืองามกว่าหมู่เลย
คุณนาย
โอ้ย บ่ต้องเอิ้นคุณนาย คุณนายหยังดอก กะซื้อคือเก่าหั่นล่ะ
บ่แม่นค่ะคุณนาย นี่ ซับหน้าเบิ่งเลย
ใส่ ใส่ไปอีหยังนี่ เฮ้ย ว้า หน้าฉันลดกันละ
ก็แม่นหั่นตัวค่ะคุณนายขา หน้าคุณนายทั้งเยิ้มทั้งลอกทั้งวอกทั้งหลุดจังซี่ คือจังผีถืกรดน้ำมันพรายนี่เหือ แต่บ่เป็นหยังค่ะคุณนาย คุณนายก็ใส่บักโมทาหน้าสิคะ ก็นี่เด้ ซิต้าวอเตอร์เมลอนแมตต์ฟาวเดชั่น รองพื้นบักโม ทาปุ๊บเนียนกริบแมตต์เวอร์ แล้วก็คุมมันกันน้ำกันเหงื่อเบิดมื้อเบิดเว็น
เอ๊ะ แท้ๆ บ่ได้ดู
โอ้ย เบิ่งพี้ เบิ่งพี้ หน้าหนูนี่ขายพวงมาลัยเบิดมื้อเบิดเว็นยังบ่ลอกบ่หลุดอยู่ คุณนายเอาไปใส่เบิ่งเด้อ หนูให้
บอกลารองพื้นแบบเดิมๆ ที่ทำให้คุณโป๊ะแตกไปได้เลยค่ะ นี่เลย ซีต้าวอเตอร์เมลอนแมตต์ฟาวเดชั่น รองพื้นแตงโมที่เหมาะมากๆ เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิวขาวเหลืองหรือผิวสองสี ก็ไม่ต้องกลัวหน้าวอกหน้าลอกอีกต่อไป ปกปิดเนียนกริบ เนื้อแมตต์เกลี่ยง่ายบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ ติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อตลอดวัน ปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยค่า SPF 50 จะวันไหนๆ ก็หน้าเป๊ะผิวปังอลังการ พร้อมทั้งบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น อิ่มน้ำสุขภาพดี ด้วยสารสกัดจากแตงโม เพียงซองละ 39 บาทเท่านั้น ยังไม่พอเท่านั้นนะคะ มาเพิ่มความปังขึ้นไปอีกขั้นด้วยคู่นี้เลยค่ะ ซีต้าวอเตอร์เมลอน EE ครีม EE แตงโม ตัวช่วยให้หน้าเนียนนุ่มคุมมันกันน้ำกันเหงื่อกันแดดด้วยค่า SPF 50 นะคะทุกคนค่ะ ขนาด 10 กรัมราคาเพียง 39 บาทเท่านั้น ตามต่อด้วยซีต้าวอเตอร์เมลอนไวท์เทนนิ่งชูตติ้งเจล เจลแตงโมที่มีสารสกัดหลักจากแตงโมเข้มข้น ตัวช่วยบำรุงผิวให้นุ่ม อุ้มน้ำอิ่มน้ำผิวหน้าสวยสุขภาพดีสุดๆ ซองบิ๊กซองใหญ่ขนาด 40 กรัม ราคาเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้น เห็นไหมคะว่าเขามาเป็นจักรวาลเลย นี่แหละค่ะ จักรวาลแตงโมจากซีต้า สำหรับใครที่สนใจนะคะ หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านคุณ มาเป็นจักรวาลแตงโมด้วยกันสิคะ